สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิมา เว้าสู่พี่น้องฟังนะจ๊ะ เคยได้ยินแต่เพิ่นว่า ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพิมพ์ว่าเฮ็ดยูทูปเนาะจ้ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องยูทูป ก่อนอื่นพิมพ์ก็สิขอสวัสดีปีใหม่ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาวยูทูปทุกคนเนาะจ้ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาสนับสนุนช่องของพิมพ์นะจ๊ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ พิมพ์ก็สิมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับการเฮ็ดยูทูปนะจ๊ะ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะเพิ่นว่านะจ๊ะ เคยยินแต่ว่าจั่งซั้นนะจ๊ะ อันนี้เฮ็ดยูทูปถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็แม่นสวยหรือบ่สวยก็สิเหนื่อยคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง คือว่าการเปิดช่องเนาะจ้ะ การเปิดช่องบางคนก็ยังเปิดช่องบ่เป็นแบบสาธารณะเนาะจ้ะ ถ้าเฮ็ดช่องยูทูป พิมพ์ว่าควรสิเปิดช่องเป็นแบบสาธารณะนะจ๊ะ คนสิได้มองเห็นว่ามีไผมากดติดตามเราแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นพิมพ์ก็สิออกตัวไว้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาสอนไผเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้พิมพ์สิมาเว้าว่า พิมพ์ก็มีเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องของพิมพ์เนาะจ้ะ แล้วก็หลายคนเนาะจ้ะ บ่เปิดเป็นช่องสาธารณะ ก็สิมาหลายรอบแหน่เนาะจ้ะ แต่ว่าก็อดทนเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเปิดเป็นช่องสาธารณะแล้ว เวลาพิมพ์เข้าไปหลังบ้านของพิมพ์เนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิสามารถมองเห็นเนาะจ้ะว่าไผมาจับมือจับไม้กับพิมพ์ไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นพิมพ์สิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะว่า เปิดเป็นช่องสาธารณะ เปิดง่ายๆเนาะจ้ะ พิมพ์ได้มาจากคลิปในยูทูปเนาะจ้ะ เพิ่นก็สอนง่าย สอนเข้าใจง่ายเนาะจ้ะ ที่จริงแล้วพิมพ์ก็บ่อยากออกมาเว้าดอกเนาะจ้ะ แต่ว่าเพื่อนบางคนก็สิมีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า บางคนก็เฮ็ดแล้ว บางคนก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะจ้ะ เกี่ยวกับว่าเปิดเป็นช่องสาธารณะสิง่ายกว่านะจ๊ะ สำหรับการมองเห็นเพื่อนของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวพิมพ์สิพาไปเบิ่งนะจ๊ะ พิมพ์บ่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการเฮ็ดช่องยูทูปอิหยังมากมายนะจ๊ะ ก็งูๆปูๆปลาๆ ถ้าบ่ถูกใจท่านใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง พิมพ์สิมาเล่าเรื่องการเฮ็ดยูทูปให้พี่น้องเพื่อนๆของพิมพ์ที่เข้ามาติดตามพิมพ์เบิ่งนะจ๊ะ บางคนบ่เปิดช่องเป็นสาธารณะเนาะจ้ะ มันก็สิเมื่อยหน่อยเนาะจ้ะ เปิดหน้าจอมาได้เป็นแบบนี้เนาะจ้ะอันนี้บ่แม่นโทรศัพท์เนาะจ้ะอันนี้เป็นแค่แท็บเล็ตนะจ๊ะเข้ามาที่ช่อง YouTube ของเฮาเนาะจ้ะเน็ตพิมพ์ก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ะนี่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ไปที่รูปของเฮาเนาะจ้ะเฮาก็สิเข้าไปในช่องของเฮาเลยเนาะจ้ะพี่น้อง บางคนบ่เคยเฮ็ดบ่ทันเข้าใจเนาะจ้ะแตะเข้ามาที่นี่เนาะจ้ะดินสอพอแตะเข้ามาที่ดินสอเมื่อกี้เนาะจ้ะก็สิมีความเป็นส่วนตัวเนาะจ้ะอันนี้ก็สิมีเขียนบอกว่าจั่งซี้เลยเนาะจ้ะปกติเมื่อก่อนพิมพ์เนาะจ้ะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เนาะจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้พิมพ์ปิดไว้เนาะจ้ะปิดไว้เฮาบ่ได้เปิดเนาะจ้ะเพิ่นว่าตั้งแบบซี้มันสิเป็นแบบสาธารณะเนาะจ้ะพิมพ์ก็ตั้งเทิง playlist เทิงอันนี้เลยเนาะจ้ะแค่นี้เฮาก็ได้แล้วเนาะจ้ะเป็นช่องแบบสาธารณะจ้ะพี่น้องถ้าไผเฮ็ดเป็นแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะอันนี้พิมพ์มาเว้าสู่พี่น้องเพื่อนของพิมพ์ที่แบบว่าบางคนอาจจะเข้าใจเฮ็ดบางคนอาจจะบ่อยากเฮ็ดนะจ๊ะแต่ว่าถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้เฮาสิเหนื่อยเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคนที่ยังบ่เข้าใจนะจ๊ะเฮาก็ปิดไว้แบบนี้เดี๋ยวพิมพ์สิออกไปนะจ๊ะกดออกเลยจ้ะหลังจากเฮากดเป็นช่องสาธารณะแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวพิมพ์สิพามาเช็คนะจ๊ะสมมุติว่าเป็นช่องธรรมดานี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็เปิดไปนะจ๊ะปกติสิเป็นอันนี้เป็นช่องของพิมพ์นะจ๊ะพิมพ์ก็สิแตะเบิ่งนะจ๊ะแล้วก็กดไปเลยนะจ๊ะนี่เนาะจ๊ะก็สิขึ้นเป็นแบบนี้เลยจ้ะว่าเขาเปิดเป็นผู้ติดตามแบบสาธารณะนะจ๊ะถ้าพี่น้องเฮ็ดพี่น้องก็สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะถ้าพี่น้องไปจับไม้จับมือกับช่องอื่นเขาไปเปิดหลังบ้านเขาก็สามารถเห็นว่าพี่น้องนี่ได้ไปจับไม้จับมือกับเขาแล้วนะจ๊ะสำหรับเพื่อนคนใดที่บ่ทันได้เฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะถ้าบ่เข้าใจก็ไปค้นหาในช่อง YouTube ของอาจารย์ท่านที่สามารถสอนได้นะจ๊ะพี่น้องอันนี้พิมพ์มาเว้าสู่ฟังอยากให้เพื่อนๆได้เฮ็ดเนาะจ้ะมันสิบ่เมื่อยปานใดเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้พาพี่น้องมาเว้าเรื่อง YouTube เนาะจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะเป็นเพื่อนกันไปยาวๆนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า